สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกันอยู่มื้อแลงคือเก่านะจ้าเนาะ กิจวัตรประจำวันของสาวสตองนะคะ สร้างสีสัน สร้างรอยยิ้ม สร้างภาพให้กับ FC ได้เบิ่ง น้องหมาสามตัว ตัวเล็กๆ น้องปีโป้ ตัวดำๆ น้องหมีอ้วน แล้วก็ตัวเล็กๆ น้องพับเพอร์นะคะ ครอบครัวตัวผู้หญิงนะคะ เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วก็มาอาบน้ำให้ลูกๆ เฉลี่ยแล้วอาบน้ำสามมื้อ อาบเทื่อหนึ่งจ้า หาสกปรกมากก็อาบ อาบแล้วก็ทำงานบ้านนะคะ แชมพูน้องหมา 290 บาทนะคะ อาบเสร็จแล้วเราก็เอาผ้ามาเช็ด เช็ดเสร็จแล้วเราก็เอาไปในบ้าน เอาไปใส่กรงไว้ แล้วเราก็เปิดพัดลมจ้านะคะ ลูกสาวเนาะ เลี้ยงหมาก็ไม่ได้สกปรกนะคะ คนที่ได้สัมผัสแล้วก็รับรู้นะคะ จะรู้ว่าเจ๊เคซี่นะคะ เป็นคนยังไงนะคะ เห็นจะพูดแรงๆ แบบนี้แต่จริงใจนะคะ ตอนนี้พี่น้องเอ้ย เงินก็บ่มีใช้นะคะ ตำบักหุ่งตำบักหอยก็ให้เพิ่นขายแล้ว เจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ก็บ่มีรายได้อิหยัง มีแต่รายได้นำปู่องค์ปู่พญานาคเด้อจ้า ผ้าคลุมไหล่สีขาวไปถวายแม่ชี สีแก่นขนุนก็ไปถวายพระ อุดหนุนสนับสนุนแหน่เด้อจ้า เมตตาแหน่ นำพาแหน่ บูชาไปถวายพระเพิ่นได้ห่ม สิหนาวแล้วเด้จ้า นี่ล่ะ อยู่กันส่ำนี้ล่ะ อยู่กันจั่งซี้ แต่กี้ก็อยู่กับคุณยาย ยายตายแล้วก็อยู่กับน้องหมาจ้า พ่อกับแม่กับอีกหลังหนึ่ง แม่นเป็นแม่เฮือนแม่ซานมันบ่ได้ง่ายเด้อจ้า มันยาก ยากอิหยังเฮาก็ซื้อซุสิ่งซุอย่างเลยนะคะ แต่ละมื้อบ่อึดบ่อยากรายจ่ายเด้อจ้า มื้อนี้ก็จ่ายค่าเน็ตไป 1,280 บาทนะคะ เฮ็ดยูทูบนะจ้า อันนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแล้ว ก็เฮ็ดไว้คือเก่า ก็จ่ายคือเก่า แล้วก็ซื้อของใช้อีก 700-800 มื้อนี้ มื้อวานก็จ่ายค่าเน็ตอีกเครื่องน้อย ที่จริงมันก็ใช้ไวไฟนำกันได้อยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะใช้นำกันเนาะจ้าเนาะ จั่งบ่ได้เสียหลาย เดือนตุลามาก็สิได้จดรายการไว้ว่าแต่ละมื้อแต่ละหยังจ่ายอิหยังแหน่นะคะ ปีนี้แย่แย่จ้า ซ่อมรถก็เป็นแสน ซ่อมร่างกายอีกหลายๆ อย่างเลย เดือนกันยาสาหัสสากรรจ์ ตุลาว่าสาหัสแล้ว กันยาสาหัสคักแน่ เงินบ่ปงเลย ไปภูเก็ตก็เป็นหนี้เป็นสิน 20,000 โอ้ย ไปเบิ่งซื่อๆ บ่เคยไปจักเทื่อ พอไปเบิ่งแล้วมันก็บ่เป็นตาอยู่ ก็มา เฮาสิไปลำบากอยู่ทนเฮ็ดหยัง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละเนาะ เป็นหนี้เป็นสินได้แหน่บ่ได้แหน่ ไปแล้วแล้วมันก็บ่เป็นตาอยู่เนาะจ้าเนาะ ของก็แพง ค่าโตก็ถูกถูกจ้า คนบ่มีค่าเนาะ คนไม่มีแสงก็ดูไม่มีค่านะคะ ไปหาคนชื่อเสียงโด่งดังมากมายก็ส่ำนั่นละ ต่างคนต่างเอาตัวรอด ก็บ่มีหมู่แต่ใดดอกหวา ไปเบิ่งหมอลำก็ไปผู้เดียว ไปตะวันแดงก็ไปผู้เดียว เหล้าเบียร์บ่กิน ไปสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ซื่อๆ พอผ่อนคลายซื่อ ตอนนี้วัยใหญ่แล้วนะ คิดแต่เรื่องเงิน อาชีพบ่มั่นคง จักสิไปจั่งใดชีวิต เมื่อยอยู่จ้า แต่ก็มันผ่านมาได้สิ่งทุกอย่างก็ถือว่าดีอยู่ คงสิทิ้งทวนไว้ปี 2566 ปีหน้าก็สิอวยหาแนวเฮ็ดที่มันมั่นคง จัก